สวัสดีครับ ผมจากบริษัท MALTECH ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการใช้เครื่อง HANDYJET เบื้องต้นนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้งานได้2ฟังก์ชันนะครับ จะมีฟังก์ชันการเทแล้วก็ฟังก์ชันการพ่นฉาบนะครับแรกนะครับ เราก็ต้องประกอบชุดลูกยางนะครับ เข้าไปที่ตัวเครื่องก่อนนะครับ ชุดลูกยางตัวนี้จะเป็นตัวสร้างแรงดันนะครับ ของการขันน็อตตัวนี้นะครับ เราจะใช้ประแจเบอร์ 24 นะครับ ขันให้แน่นนะครับ เอาแค่พอตึงมือก็ได้ไม่ต้องแน่นมาก จะเป็นการใส่ข้อรถนะครับ จาก 35 ให้ออก 25 นะครับ เสร็จแล้วก็บีบล็อกเข้าไปตรงนี้ เมื่อใส่ข้อรถเสร็จแล้วเราก็จะทำการต่อสายพ่นนะครับ นำฝั่งด้านตัวเมียนะครับ มาต่อกับข้อต่อ ต่อสายพ่นเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการต่อไฟนะครับ จะมีปลั๊กสายไฟเมนอยู่ทางด้านนี้นะครับ ก่อนการที่เราจะเริ่มใช้งานได้นะครับ เราต้องเปิดน้ำใส่เครื่องนะครับ เพื่อทำการหล่อลูกยางนะครับ ไม่ให้มันแห้งเกินไปและสายแห้งนะครับ ไม่เช่นนั้นอาจจะมีปูนตันอยู่ในสายได้ เมื่อเราทำการเติมน้ำเข้าไปในเครื่องแล้วนะครับ ก็จะมาทำการเปิดเครื่องนะครับ ในส่วนของการเปิดเครื่องครับจะมีสวิตช์ main สวิตช์ run นะครับ แล้วก็เป็น speed มอเตอร์นะครับ เริ่มต้นเราจะเปิดที่สวิตช์ main นะครับ แล้วก็บิดสวิตช์ไปที่ฝั่งคำว่า run นะครับ จากนั้นเปิดมอเตอร์นะครับ ปรับ speed หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีน้ำที่เราใส่ไว้ในเครื่องนะครับ ออกที่ปลายสายนะครับ เพื่อเป็นการหล่อลูกยางแล้วก็สายพ่นนะครับ ไม่ให้มันแห้งจนเกินไป ต่อไปนะครับ เมื่อเราทำการหล่อลูกยางเสร็จแล้วก็นะครับ ก็ให้ทำการเติมปูนเข้าไปในเครื่องได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ลากในส่วนของปลายสายไปยังพื้นที่ที่เราต้องการเทนะครับ ไปนะครับ ก็จะมาสาธิตในส่วนของฟังก์ชันการพ่นนะครับ ในส่วนของการพ่นนะครับ เราจะต้องต่อปั๊มลมเข้าที่ตรงนี้นะครับ ทำการชักปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ เพื่อต่อสายสัญญาณของปั๊มลมเข้าไปนะครับ การต่อปั๊มลมเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาทำการต่อสายลมนะครับ ที่ใช้ในการพ่นเข้าที่ปั๊มลมตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นการต่อหัวพ่นนะครับ ก็นำปลายสายพ่นอีกด้านหนึ่งนะครับ ต่อเข้ากับหัวพ่น ส่วนสายลมนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ต่อเข้ากับชุดหัวพ่นเหมือนกัน ต่อไปเมื่อเราทำการประกอบชุดอุปกรณ์พ่นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการใส่น้ำเพื่อหล่อลูกยางและสายพ่นนะครับ เหมือนกับขั้นตอนการเท ก็จะสาธิตในส่วนของขั้นตอนการพ่นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ เสร็จแล้วจะบิดสวิตช์มาที่รัน จากนั้นก็หมุนเพื่อเพิ่ม speed มอเตอร์นะครับ ในส่วนของขั้นตอนการพ่นนะครับ ถ้าเราปิดวาล์วลมตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงานเอาไว้ใช้สำหรับกรณีที่เราย้ายแผงฉาบนะครับ ถ้าเราทำการเปิดหัวพ่นนะครับ เครื่องก็จะกลับมาทำงานปกตินะครับ จากเราใช้งานเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการล้างเครื่องนะครับทำการยกตะแกรงตัวนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเติมน้ำ เพื่อล้างเศษปูนนะครับ ให้ลงไปอยู่ข้างล่าง หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ เพื่อไล่เศษปูนออกไปที่ปลายสายนะครับ ครับก็ถ้าสมมุติว่าน้ำมันเริ่มใสแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการปิดเครื่องนะครับ เพื่อทำการถอดหัวพ่นไปล้างแยกได้เลย เราทำการถอดหัวพ่นออกไปล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทำความสะอาดในตัวของสายพ่นนะครับ ก็คือเราทำการถอดสายพ่นตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นให้นำลูกบอลนะครับ ใส่เข้าไปในสายพ่นนำลูกบอลใส่เข้าไปในสายเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราประกอบสายพ่นเข้าคืนที่เบ้าลูกยางนะครับ ใส่ลูกบอลเข้าไปในสายเสร็จแล้วครับ เราก็จะทำการเปิดเครื่องนะครับ เพื่อใช้น้ำดันลูกบอลให้ออกปลายสายนะครับ เพื่อพาเศษทรายที่นอนอยู่ในท้องสายนะครับ ออกที่ปลายสาย เครื่องแล้วนะครับ ลูกบอลจะทำการดันเศษทรายครับออกที่ปลายสาย ก็ให้คนอีกหนึ่งคนนะครับ รอรับลูกบอล ก็ให้สังเกตนะครับ น้ำที่ออกมาที่ปลายสายนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนสีเป็นใสๆหรือยัง ถ้ายังนะครับ ก็ให้ทำความสะอาดซ้ำนะครับ จนกว่าน้ำจะกลายเป็นสีใส เราทำการล้างสายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็จะทำการล้างเบ้าลูกยางตัวนี้นะครับ โดยการถอดออกมาครับ เราทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ในบริเวณเบ้าตัวนี้ครับ จะมีเศษปูนค้างอยู่ครับ ก็ให้เราใช้ตะไบนะครับ แซะปูนที่อยู่ด้านในออก นี่ก็เป็นการสาธิตการใช้งานเครื่อง HANDYJET เบื้องต้นนะครับ หากท่านใดสนใจเช่านะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัท MALTECH ประเทศไทยจำกัดขอบคุณครับ